ลง YouTube ให้อาจารย์ด้วยเดี๋ยวให้สิบคะแนนนะครับ การเปลี่ยนหัวจับนะครับนักศึกษามาดูนะครับว่ามันจะมี mark mark อยู่ตรงนี้นะครับนี่หัน mark ให้มันตรงกันนะครับ อ่าอ่าธีรทัศน์ หัน mark ให้ตรงนะครับ อ่า mark ตรงกันอ่านักศึกษามาดู mark นะครับ เห็นไหมครับ อ่า mark พอ mark มันตรงปุ๊บมันจะเด้งขึ้นทันทีนะครับ มันจะเด้ง
ออกมาตรง
เดี๋ยวค้อนค้อนยางให้อันนึง ค้อนยาง เอาค้อนพลาสติกก็ได้ค้อนยางมันจะนิ่มไป ครบทุกตัวยัง
ครบแล้ว
อ่าครบทุกตัวทีนี้เราประคองนะครับประคองแบบนี้หรือหาเหล็กหรืออะไรยัดตรงนี้เพื่อประคองแล้วก็ดึงออกมานะครับอ่ะลองดู อย่าเอามือรองข้างล่างนะ
หนักหนัก
อย่าเอามือรองข้างล่างเดี๋ยวมันร่วงทับมือเออด้านข้าง มันไม่ตรง ครบทุกตัวยัง
ครบแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวเหลือ
นี่เดี๋ยวตรง
นี่ ดึงให้ตายก็ไม่ออก นะครับ อ่าอันนี้คือวิธีการถอดนะครับ ทำไมต้องเอาไม้รองนะครับรองเพื่อที่จะ
หนักหนักหนัก เอามามาก่อน
ไม่ให้หัวจับมันร่วงหรือหล่นใส่ตัว แท่น นะครับเดี๋ยวมันจะเกิดรอย